สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านกันนะคะะสำหรับวันนี้เราก็มาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบสามนะคะ ในเรื่องการลบจำนวนที่มีผลลัพธ์ไม่เกินหนึ่งร้อยนั่นเอง เราก็ เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเสร็จสรรพเรียบร้อยของการบวก ต่อไปเราก็มาการลบกันนะคะ ซึ่งในการลบก็เป็นเนื้อหาที่เราเคยเรียนมาแล้ว เพียงแต่ในวันนี้ก็จะเป็นการลบที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นนั่นเองอ่า ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องการลบกันก่อนนะคะ ความหมายของการลบ การลบคืออะไร อันดับแรกคุณครูยกตัวอย่าง ร้านขนมหวานฟ้าใส อ่า เด็กๆมาช่วยกันดูซิ ร้านขนมหวานฟ้าใสมีอะไรให้เราสงสัยกันเอ่ย อ่ะ เขาบอกว่ามีขนมอยู่แปดชิ้น อ่ะ ขนมแปดชิ้น กินไปห้าชิ้น อ่ะ คุณครูกากบาททิ้งไปห้าชิ้น แล้วมันจะเหลือขนมกี่ชิ้นลูก อ่า เด็กๆจะเห็นว่ามันเหลือขนมอยู่สามชิ้น การลบก็เหมือนการหักออกหรือลบออกนั่นเองนะ แปดเอาออกไปห้าก็เหลืออยู่สาม จะได้ว่าเหลือขนมอยู่สามชิ้นนั่นเอง เรียกเราซึ่งเราจะเรียกสามว่าผลลบของแปดกับห้า เลขแปดคือตัวตั้ง เลขห้าคือตัวลบ เลขสามก็คือผลลบนั่นเอง อันนี้คือการลบนะคะ อ่ะ การลบก็เป็นเหมือนการนำจำนวนหนึ่งออกจากอีกจำนวนหนึ่ง แล้วหาจำนวนที่เหลือ โดยเราจะเรียกจำนวนที่เหลือว่าผลลบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความหมายคร่าวๆของการลบนั่นเอง เราก็ได้เรียนมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลบจำนวนหนึ่งถึงสิบ การลบจำนวนที่ไม่เกินยี่สิบนั่นเองเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาขึ้นในเรื่องการลบ อ่า ส่วนย่อยส่วนรวม ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องการลบส่วนย่อยส่วนรวม การ อ่า ส่วนย่อยส่วนรวมเนี่ยต้องเชื่อมโยงไปกับการกระจาย เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยจะพาทบทวนในเรื่องการแสดงจำนวนในรูปการกระจายอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ การกระจายในหน่วยนี้เราจะเรียนก็ต้องมีหลักหน่วยและก็หลักสิบนั่นเอง ซึ่งเราจะเรียนอยู่สองหลักตอนนี้ หลักหน่วยกับหลักสิบนะคะ อ่ะ ทีนี้ในการเรียนหลักหน่วยหลักสิบ เราก็จะ ต้องสามารถแยกหลักหน่วยหลักสิบออกจากกันให้ได้นั่นเอง อ่ะ ก่อนอื่นเลย คุณครูยกตัวอย่างให้จำนวน ห้าสิบสี่ อ่า เด็กๆจะเห็นว่าในแท่งหลักสิบจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้า มีแท่งเหล็กอยู่ห้าอัน แท่งหลักหน่วยจะมีแท่งเหล็กอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีแท่งเหล็กอยู่ห้าอัน เพราะฉะนั้นเราต้องการจะแยกจำนวนออก หลักสิบมีห้า หลักหน่วยมีห้า เพราะฉะนั้นจำนวนโดยรวมมันก็คือ ห้าสิบสี่ นั่นเอง ห้า อยู่ในหลักสิบเราเรียกว่า ห้าสิบ สี่ อยู่ในหลักหน่วยเราเรียกว่า สี่ อ่า เพราะฉะนั้นจำนวน ห้าสิบสี่ ก็จะมีค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก ดังนี้ สี่ อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ สี่ ห้า อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ อันนี้เด็กๆอย่าเพิ่งลืมกันนะ เดี๋ยวเราจะได้ใช้ไปเรื่อยๆเลย พอเราโตขึ้นโตขึ้นก็จะมีหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ตอนนี้เราเรียนอยู่แค่หลักสิบกันก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ในวันนี้ที่เราจะเรียน การลบจำนวนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม ยกตัวอย่างเช่นในรูปเด็กๆเห็นไหมคะ มีมะม่วงในตะกร้า ห้าสิบเจ็ด ผล กินไป สี่ ผล จะเหลือมะม่วงในตะกร้ากี่ผล อ่า อันดับแรกเลยเราก็มาดูก่อนว่าโจทย์กำหนดจำนวนอะไรมาให้บ้าง โจทย์กำหนดให้คือ ห้าสิบเจ็ด และเลขสี่ เหลือแสดงว่าก็ต้องเอามาลบกันใช่ไหมคะ อ่ะ คุณครูบอกว่าเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ เอา ห้าสิบเจ็ด ลบด้วย สี่ เท่ากับช่องว่าง อ่า ทีนี้เรามาดู เรามาดูในส่วนของการเขียนแบบส่วนย่อยส่วนรวม อันดับแรกเราเอา ห้าสิบสี่ ลบ สี่ มาเขียนไว้ ทีนี้ ห้าสิบสี่ เนี่ย เราสามารถเขียนออกมาในรูปการกระจาย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าส่วนย่อยส่วนรวม ตัววงกลม อ่า ตัวรวมเนี่ยก็คือส่วนรวม สามารถกระจายออกมาเป็นส่วนย่อยได้สองรูป อ่า นะคะ ทีนี้ ห้าสิบ อันดับแรกเรามาดูที่เลขเจ็ดก่อน เลขเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น เจ็ด เลขห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็น ห้าสิบ อ่า ทีนี้เราก็โยงมาฝั่งนี้ อันดับแรกเราเอาตัวที่อยู่ในเส้นปะกรอบวงรีตัวนี้มาลบกันก่อน เอาเจ็ดตั้งลบด้วยสี่ เจ็ดลบสี่เหลือ สาม อ่า เจ็ดลบสี่เหลือสาม จากนั้นเราเอาผลที่ได้จาก อ่า วงเล็บ อ่า วงเส้นปะวงรีตรงนี้ไปลบออกจาก ห้าสิบ ก็คือออกไปบวกกับ ห้าสิบ ก็คือเอา สาม บวก ห้าสิบ ก็จะเป็น ห้าสิบสาม ดังนั้นจะได้ว่า ห้าสิบเจ็ดลบสี่ เนี่ย เท่ากับ ห้าสิบสาม นั่นเอง เป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างการกระจาย การบวกด้วยส่วนย่อยส่วนรวม สาม แบบเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะไปดูแบบฝึกหัดหรือตัวอย่างในแบบฝึกหัดกันเลยเนาะ สำหรับวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยสอง นั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ อ่าเรามาดูตัวอย่างในข้อที่หนึ่ง โจทย์กำหนดให้คือ สี่สิบแปดลบห้า เท่ากับช่องว่างอ่าอันดับแรกเราต้องมาแยก สี่สิบแปด ออกเป็นส่วนย่อยก่อน หรือแยกออกมาให้อยู่ในรูปการกระจายนั่นเองนะคะอ่ะอันดับแรกเรามาดูหลักหน่วยสิอ่ะแปดอยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเป็น แปด เราก็เขียนออกมาไว้ด้านหลังแบบนี้ ต่อไปด้านหน้าคือหลักสิบ สี่อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเป็น สี่สิบ เราก็จะได้ออกมาเป็นส่วนย่อยก็คือ สี่สิบ และ แปด จากนั้นเราก็จะเอาตัวเลขที่อยู่ในเส้นปะวงรีแบบนี้มาลบกันโดยในหนังสือเขาเขียนตัวลบมาให้แล้วก็คือเลขห้าใช่ไหมคะ เราก็แค่เอาเลขแปดมาเติมแล้วก็หาผลลบออกมานั่นเอง แปดลบห้าก็เหลือ สาม นั่นเองเราคิดอย่างรวดเร็ว ยกขึ้นมาแปดนิ้วหักออกไปห้านิ้วก็จะเหลือสามนิ้ว หรือใครจะคิดแบบนี้ก็ได้ เอาห้าไว้ในใจ และนับไปให้ถึงแปด ห้า หก เจ็ด แปด และนับดูว่าจะได้กี่นิ้วก็คือสามนิ้วเหมือนกันเลยนะคะ จากนั้นเราจะได้ว่าวงกลมอ่ะวงรีในเส้นปะตัวนี้ก็คือ อะไรคะ คือสาม เราก็จะเอาสี่สิบไปบวกกับสามนั่นเอง ก็จะได้ว่าสี่สิบบวกสามเป็นสี่สิบสาม ดังนั้นสี่สิบแปดลบห้าก็จะได้คำตอบก็คือ สี่สิบสามนั่นเองนะคะอ่าต่อไปเราไปดูข้อที่สอง ข้อที่สองโจทย์กำหนดให้ก็คือห้าสิบเจ็ดลบหกอ่าก่อนอื่นเราเอาห้าสิบเจ็ดเนี่ยมาแยกให้อยู่ในรูปส่วนย่อยหรือการกระจาย เรามาดูตัวด้านหลังก็คือเลขเจ็ด เจ็ดอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็นเจ็ดนั่นเอง ต่อไปหลักสิบ ห้าอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเป็นห้าสิบนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเอาตัวเลขที่อยู่ในเส้นปะวงรีตรงนี้มาลบกัน แล้วโจทย์เขาเขียนเลขหกมาให้แล้ว เราก็เติมเลขเจ็ดลงไป เจ็ดลบหกเหลือ เอาหกไว้ในใจนับไปถึงเจ็ด หก เจ็ด แปด ใช้ไปสองนิ้ว เพราะฉะนั้นก็เหลือ ขออภัยค่ะ หกลบเจ็ดก็ต้องนับไปถึงเจ็ด หก แล้วก็เจ็ดใช้ไปหนึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นเจ็ดลบหกก็เหลือหนึ่งนั่นเอง จากนั้นเราก็จะได้คำตอบตรงนี้คือหนึ่ง เอาไปบวกกับอะไรลูก บวกกับห้าสิบ ก็จะเป็นเอาห้าสิบตั้งบวกหนึ่งเป็นห้าสิบเอ็ด ดังนั้นห้าสิบเจ็ดลบหนึ่งลบหกก็เหลือห้าสิบเอ็ดนั่นเอง ตรงนี้มันจะกลายเป็นคำตอบเลยนะคะ โอเค ต่อไปเราไปดูข้อที่สาม ข้อที่สามโจทย์กำหนดให้คือ หกสิบเก้าลบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาแยกส่วนย่อยส่วนรวม หกสิบเก้า เลขเก้าอยู่ในหลักหน่วยสามารถแยกออกมาได้คือ เก้า นั่นเอง หก อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเป็น หกสิบ หลังจากนั้นเราก็เอาจำนวนที่อยู่ในเส้นประวงรีมาลบกัน เขาเขียนเจ็ดให้แล้วเราก็เอาเก้ามาเขียน เก้าลบเจ็ดเหลือ สอง นั่นเอง จากนั้นเราก็จะได้ว่าตรงนี้คือ สอง เอาไปบวกกับ หก หกสิบบวกสองก็เป็น หกสิบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะเป็น หกสิบเก้าลบเจ็ดเหลือ หกสิบสอง นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ตัวอย่างข้อสุดท้าย อ่ะ เจ็ดสิบเจ็ดลบห้าเป็นเท่าไหร่เอ่ย อันดับแรกเลยเอามาแยกส่วนย่อยออกมา เจ็ดอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็น เจ็ด เจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็น เจ็ดสิบ ถึงจะเป็นเลขเจ็ดเหมือนกันแต่อยู่คนละหลักกัน ความหมายก็เปลี่ยนไป จำนวนก็เปลี่ยนไปไม่เท่ากันนะคะ ต่อมาเราก็เอาตัวเลขในเส้นปะมาลบออกจากห้า เอาเจ็ดลบห้าเหลือ สอง จากนั้นก็จะได้ว่าตรงนี้คือสอง เอาเจ็ดสิบบวกกับสองก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบสอง ก็จะได้คำตอบว่า เจ็ดสิบเจ็ดลบห้าเหลือ เจ็ดสิบสอง นั่นเองเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการลบแบบใช้ส่วนย่อยส่วนรวม หรือการแยกออกมาให้อยู่ในรูปการกระจายนั่นเองนะคะ สำหรับข้อที่ห้าแล้วก็ข้อที่หก เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆฝึกทำเองไม่ยากเลย หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับคุณครูแบมนะคะ สวัสดีค่ะ